เอาพี่เฉินมาหาแฟนหน่อยเว้ย หนูหนูรถพี่เฟียวไหม หนูหูเขียวอ่ะ หนูหนู
รถพี่เท่มากเลยค่ะ
พี่เท่ไหม
รถพี่เท่มากเลยค่ะอ้าวรถเท่มาก
คือไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พี่อยากพาพี่เฉินเขามาหาแฟนเนี่ยแฟนอยู่เขาอยู่กันเนี่ย
แฟนชื่ออะไร อันนี้รถรุ่นอะไรคะเนี่ย
แฟน แฟนเขาชื่อกะปิอ่ะ
หนูอยากนั่งเลยค่ะแบบสั่นละลิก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 เลยค่ะ
แฟนเขาชื่อกะปิอ่ะเธอ
ฮะ
แฟนเขาชื่อกะปิ
อะไรเหม็นปีอะไรเหม็นปี
กะปิกะปิชื่อกะปิแฟนเขาชื่อกะปิกะปิอยู่ไหมกะปิเออ
อ๋อ กะปิ กะปิรอเดี๋ยวโทรให้นะคะ
พาพี่เฉินมาหาเนี่ย พาเขามาซื้อของกันเนี่ยไม่รู้เขาซื้อไข่กันยังเนี่ยงงเหมือนกันนะ จบครับป้าเธอจบครับป้าพอพี่เฉินไปได้ละ
ได้ได้ได้
ไส้หมดพุง โอ้ยแสบท้องชิบหายเคี้ยมาโคตรเผ็ดเลยอ้าว แล้วกูมาทำเฮี้ยตรงนี้นี่ อ้าวแล้วกูมาโผล่นี่ได้ไงนี่ กูมาโผล่นี่ได้ยังไงนี่ อย่างวะ
พี่แบงค์
อย่างวะ
ไหนยิ้มสิ มาห้าร้อย
บ้าไปเลย ไปไปไปอยู่เอเธอร์ไปเดี๋ยวโบก
อุ๊ยเล่นกับสาวเหรอ
อะไรอยู่ไหนยังไม่รู้เลยไปขี้มา
นี่แน่ ทำเป็นไล่ออกนี่ไง เล่นกับสาวเหรอแบงค์เออทำเป็นไล่
ดูหน่อยมึงว่าสมองดีปะเอากูถาม
แล้วไล่ปกติ
มึงว่ามึงว่าสมองดีปะ
ปกติ
กูไปขี้มา
ปกติไม่เคยไล่ออกไปอยู่กับลูก
อืมไงมึงงงปะ
เอ๊ะ แหมแล้วใครนี่ใครเขาชื่ออะไร
ไม่รู้จัก
แล้วเล่นกับเขาต้องสำรองอีกวะเนี่ย
คนดูมึงงงว่าชีวิตมึงงงวะ กูเพิ่งไปขี้มามึงงงวะ
แม่ คุยกับเขาชัวร์
ไม่อยากให้คนดูตัดคลิปให้ดูช่วยเลย เพิ่งไปขี้มาจะบ้าไง
เนียนนะเนียนเกิน
เอา
เกิน
สวัสดีค่ะพี่เฉินพี่เฉินมาหาแฟนเห
อะไรพี่
อ้าวสวัสดีจ้าเอลีฮะหาแฟนอะไรวะ
รอ เห็นเห็นแวนบอกว่าพี่เฉินมาหาแฟน
พี่มาโผล่แลนเขียวได้ไอ้แลนแลนแดงได้ยังไงยังไม่รู้เลยนี่
นั่นดิแล้วพี่เฉินมีแฟนแล้วเหรอเอลีไปบินแป๊บเดียวเอง
ฮะยัง
อ้าวเห็นบอกแฟนชื่อกะปิ
อ้าวไอ้แวนเนี่ยสรรหาแก ไอ้แวน
<laughs> อันนี้จริงหรือเปล่าคะเป็นการซื้อขายอะไรกัน
ไม่ไม่ใช่เป็นซื้อของประจำครับใช่ว่าซื้อของประจำ
อืมก็ไม่รู้ซื้อขายกัน
อ๋อ
ใช่แม่ค้าเขาขายของราคาถูกไง
ก็ก็งงนะคนเอาเอาจริงคนคนมันก็ขายเยอะแยะอ่ะเอาจริงแต่ก็งงว่าทำไมต้องซื้อกันอีก
ไม่แต่แม่ค้าเจ้านี้เขาเขาขายให้ราคาดีไงเขาไม่เคยแบบว่าบวกแอดราคาเลย
ติดติดใจอะไรเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ติดใจครับ
แต่ล่าสุดเขาไปเช็คราคาเขาบอกว่าพี่หลอกหลอกขายราคาต่ำกว่าตลาด
ไม่ก็ล่าสุดเขาบอกว่าขายให้หกร้อยพอ
<laughs> อ่า
ตอนแรกเขาบอกจะขายให้จะเอาหกร้อยยี่พี่เฉยบอกว่าได้เขาตอนนั้นเขาบอกว่าลดเลยเหลือหกร้อยละกันเขาบอกงี้
เขาน่าจะชอบคนแก่หรือเปล่าคนแบบมีอายุอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยอันดีเลยพี่เห็นหน้าตอนนี้ปีหน้าหกสิบแล้วเนี่ย ปีปีหน้าหกสิบแล้ว
น่าจะไปอาบน้ำคิดว่าโทรไม่รับ
อ๋อ เอ้ามาแล้วเหรอกะปิมาแล้วเหรอ
ใช่มาแล้วเมื่อสามสิบหกนาทีที่แล้วค่ะ
สามสิบหกนาทีที่แล้วซะด้วย
ใช่แล้วบอกให้ไปรับหน่อยไม่รู้รับที่ไหน
มีเวลาให้เป๊ะเลย
อุ้ย
เออแต่เขาเพิ่งตอบมาสิบสองนาทีที่แล้วนะ
พี่ยังไม่มีรถนี่ อ้าว
เอ้า อ๋อโอเคหนูเป็นสำรองแทนถูกปะ
ไม่ไม่ใช่
เขาตอบเขาตอบอะไรคะเขาตอบว่าอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เขาปีเอ่อปีพิมพ์มาว่าขยันหนอช่วงนี้ ไม่วันนี้ตอนแรกคุยกับปีไงว่าบอกว่าให้ทำมาส่งด้วยนะไอ้กระท่อมโอเปียม
ทำอะไรมาส่งอ่ะ
ซื้อสี่พันเลยบอกบอกงี้แล้วก็ปีก็บอกว่าใครจะพาหนูเก็บ
อ๋อ นั่นสิทำไมพี่เฉินไม่ไปเก็บด้วยกันล่ะ
เอาก็ไปได้ครับไปได้ครับไปได้ แบบไม่ไม่รู้ว่าคิดว่าปีไปทำงานไงแบบว่าไปทำงานกับกับแก๊งไง
อ่าน้องเชอ น้องเชอน้องน้องเชอบัวแฟนน้องไปหรือเปล่าครับนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
เอานี่แฟนไปเหรอ
คนคุยไปคนคุยไปคนคุยเฉยๆเขาคุยกันอยู่พี่
เอาเหรอนี่แฟนไปเหรอครับ
เขาคุยกันอยู่พี่ไม่ได้เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แฟน
แฟน
ชื่ออะไรครับมันชื่ออะไรครับแฟนไป
ไม่ใช่แฟนค่ะ
อ๋อเอ้าแล้วเป็นอะไรกันนะกับน้องน้องไปอะครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยอ้าวพูดแล้วอมยิ้มคืออะไรเป็นใหญ่ก็ไม่อยู่แต่อมยิ้มคืออะไร ถ้าโดยปกติถ้าผมเจออย่างนี้เขาเรียกเป็นบ้านะถ้าแบบว่าอยู่ดีพูดแล้วยิ้มไปด้วยอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วพี่เฉินกับกะปิเป็นอะไรกันคะเป็นความสัมพันธ์แบบพ่อค้าแม่ค้าเหรอ พ่อค้าลูกค้าเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับพ่อค้าลูกค้าแม่ค้าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เป็นแบบเครือข่ายเหมือนแบบพวกเดินหวยอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น
อ๋อ
<laughs> feel ประมาณนั้นนะ อ่ะแล้วเอลี่เอลี่เพิ่งกลับมาเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งกลับมา
อ๋อไม่น่าแหละช่วงก่อนนี้ไอ้แวนมันถึงไม่ค่อยอยากเข้าเมือง
ใช่เหรอ
งั้นแสดงว่าช่วงนี้ก็คงอยากจะกลับเข้าเมืองแล้วแหละ
<laughs> ไม่เกี่ยวมั้งเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยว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 
อ๋อ
เกี่ยวตลอด
เออเกี่ยวเยอะเลยล่ะก็ดูแล้วล่ะเกี่ยวเยอะเลยดูแล้วอะ เมืองไม่เข้าช่วงหลังก็ว่าเอ๊ะทำไมแวนแปลกๆว่าไม่อยากเข้าเมือง
เออ เนี่ย เนี่ยพี่เฉินก็รู้เนี่ยพี่เฉินยังรู้เลยโอ้โหพี่เฉินนี่ของจริงนะ
ไม่แค่งงเฉยๆว่าทำไมมึงไม่อยากเข้าเมืองตอนนี้เข้าใจแล้ว
เออก็นี่ไงก็เอลีไม่อยู่ไงถูกปะล่ะ
อืม
แต่ผมว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไปมันก็คงมาแถวนั้นพี่เชื่อผมปะ
เหรอว่าจอน อยู่แลนแดงเพื่อนแลนแดงอยู่กับแวนเนี่ย
เอาเหรอโอเค
เออเออ
แลนแดงกระติบ
เออ
ตามหาพี่เหรอ
อ่ะแล้วไม่ทักหาไปเหรอ
เฉินปีโคชื่อก็เหม็นเค็มล่ะ
คือมาให้ปลา
เฉินปีแค่ชื่อก็เหม็นเค็มเลยอะไรของมึงวะไอ้โคนี้ เออไอ้เฮียแค่ชื่อก็เหม็นเค็มป้ามึงเลยแค่ชื่อก็เหม็นเค็ม
เออนั่นดิ
ดาราแล้วเนี่ย
ไม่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 คือหมายถึงว่าตอนนี้มีไฟแล้วไงมีไฟในการใช้ชีวิตแบบเต็มระบบเต็มรูปแบบ
อ๋อโสดแล้วเหรอคะเห็นตอนแรกมีแฟนนะใช่ไหม
ใครครับใคร ไม่ไม่มี
รุ่นน้องเอลีอ่ะ
รุ่นน้องเอลีใครอะรุ่นน้องเอลี
ชื่ออะไรนะเออปิงปิงอะค่ะ
อ๋อ กำลังแบบว่าทำความรู้จักครับอันนั้นกำลังทำความรู้จักกันอยู่ แต่เมื่อวานดูแล้วเหมือนจะโดนจี้ใจแรงหน่อย
อุ้ย
ใช่
เจ็บมากพี่เอาดี
เออ
บาดเจ็บหรอ
เพื่อนหนูเป็นพยาบาลพอดีเลย ต้องการให้รักษาใจวะครับ
เป็นแบบเป็นเป็นแบบว่าเป็นนางพยาบาลแต่ว่ารักษาโดยตรงอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ยาโบยาโบ
เฮียตกใจหมดเลยลาบูบูมา เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณลูลูเกียร์ด้วยครับผมครับ เสกซับใหม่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 ลาบูบูตกใจฟังก็ตกใจด้วยกูเฮีย เสียโทษได้วะ ครับผมก็ดีครับถ้าเกิดว่ามันรักษาได้ใช้คำว่ามันคนไข้มันจะดีขึ้นได้ด้วยตัวเองฮะ มันอย่างนี้มันแบบช่วยกันคนละครึ่งก็ดี ว่าแต่ตอนนี้แวนก็หายแล้วนี่แวนน่าจะหายไข้แล้วคนแรกแล้วตอนนี้
โอ้ยหายแล้วหายดีเลยอ่ะหายแล้ว
โอ้หายป่วยเลยอ่ะ
ป่วย
ตอนแรกก็ยังป่วยๆอยู่หายป่วยเฉย
อยาก ไอ้ไปเอ้า
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เป็นไปได้จริงว่ะไปไปประโผล่แลนแดง
อันนี้คือรวมพลเหรอ
ไปมาได้ไงเนี่ยน้อง
พี่แวนทักผมโอ้ยเสียง
เสียงว่า
ยาโบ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 
ไป
เฮ้ยไปเสียงหลบเหรอเมื่อกี้เสียงหลบใส่พี่เหรอ
ไม่ได้พี่ ผมเป็นแบบพี่แต่ตอนนั้นไม่ไหว
ก็นี่ไงชอบหัวเราะเสียงพี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะนี่ไงมาหัวเราะตอนสั่งไฟนี่ไงเป็นไงล่ะ โทนเดียวกันเลยสัตว์ นี่อีกนิดเดียวลูกก็เดี๋ยวมึงออกมาแล้วเนี่ย
มันทำไงไอ้โอ้ย
เฮ้ยโอ้ไอ้หนูเสียงหลบดีจังวะ กะปิกับกระโปกกะปิกับกระโปกป้าเลยกะปิกับกระโปก
เออมายังกะปิอ่ะ
เออคุณ subscribe ด้วยครับผมครับขอบคุณ เอส จี เอ็น ที พี
พี่ชาย
ครับน้องชายวันนี้เหรอวันนี้มีเก็บเงินแดงแกงแล้วก็ขายยาสองอย่าง
โอ้โหแล้วแล้วมีคนแบบว่าคนนั่งข้างอย่าง
อ่าว่าไป
ยังไม่มี
ปลอม โอ้
จะอมเฮียอะไรวะ ไอจอมึงถ่ายรูปส่งมาอะไรวะคืออะไรวะเพื่อน
อะไร
ไอจอที่มึงถ่ายรูปมาคืออะไรวะ
ทำงานใหม่
ที่ที่ทำงานใหม่งานอะไรวะมันอยู่ตรงไหนของ map วะอยู่ไหนของ map
ไปกับหญิงเมื่อวานอ่ะลองกลับไปดิ
ไม่น่าใช่นะอันนี้
ลองดู
คือที่ไหนอะมันคือที่ไหนอะจอมันคือที่ไหนเนี่ยเนี่ย
คิตตันฟิลแร่ฟ้าและแดง
อ๋อแต่เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่เหรอ
ใช่ระบบใหม่
ยาโบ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 
โอ้โหลาบูบูมาขอบคุณโน้ตมอนซ่าด้วยครับผมขอบคุณครับ subscribe
พี่เฉินลองทำสักแป๊บนึงอ่ะ
ได้ไปลองได้ไปลองได้แต่ว่าไอ้นี่ไหมมึงลองลองช่วงเวลาอื่นไหมล่ะแบบว่าเราจะได้แบบไปยาวๆไม่ต้องแวะกลับมาเก็บเงิน
ไปเลยพี่ตอนนี้คนเยอะคนเป็นร้อยอ่ะ
เยอะ
เออเพราะพี่ต้องเก็บเก็บเงินแดงเลยไงเก็บเงินแดงแก๊งเราก่อนจะได้จะเจียอย่างไม่ต้องวนกันอีก
มันคือฟาร์มแบบไหนอ่ะ
ต้องขายแล้วส่งเงินแดงเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่พี่ให้ delay สุดสิบเจ็ดไง
แบบว่าขายแล้วนะพี่
ใช่ใช่แบบขายแล้วให้ delay สุดสิบเจ็ด
ยาโบยาโบยาโบ
เอานี่คือต้องขายเลยเหรอไม่ต้องแบบว่า
ยา
เฮ้ยขอบคุณลิทึมครับขอบคุณครับโอ้ทีนี้ลาบูบูดังทั้งคืนกูว่าอะไรนะแวน
เช็คเลยหรือไม่เช็คเลยก็
ถ้าเหลือก็ต้องส่งเงินแดงเท่ากันอยู่ดีป่ะ
ไม่เท่าเพื่อนไม่เท่าคนที่คนที่ส่งเงินแดงล้นก็คือจ่ายจ่ายยอดยอดนั้นเนี่ย
ไม่คือหลักๆอะเรื่องที่คุยอะที่เราคุยกันตอนแรกอะพี่คุยว่าอยากให้มันเป็นแบบว่าหมื่นหกไอเออล้านหกล้านหกแสนห้าหมื่นอะจบง่ายสุดง่ายกว่าไหมล่ะเท่ากันหมด
แต่ว่าถ้าขายเองอ่ะมันยังยังไงก็ไม่ถึงพี่
มันจะตกประมาณเท่าไหร่ล่ะที่เราเคยคุยอะ
ประมาณล้านสามป่ะพี่
ล้านสามล้านสี่พี่ขายเอง
โอ้โห
ใช่พี่
หายไปเยอะเลยวะ
แต่นะสำหรับคนขี้เกียจนะคนที่แบบไม่อยากทำ
ยาโบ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 
แล้วงี้ถ้าสมมติว่าคนจะคนจะส่งเงินแดงแต่ส่งล้านหกนี้จะจะจะคำนวณยังไงอะถูกปะงี้มันบอกว่าสมมติส่งส่งล้านสามแต่บอกว่าเอ้ยเนี่ยผมขายยามาแล้ว
จริงๆมันต้องเช็คกับคนที่เอากัญชาแห้งจากไอ้แวน
ถูก
ง่ายต้องเช็คอย่างนั้นนะพี่ว่า
เช็คได้กระจาย
เค็มกำลังดีเฉินเหม็นเกินพอดี
เมื่อกี้ดีกว่าคนขายยาส่งล้านสี่คนส่งอันนั้นล้านหก
แล้วถ้ากูเนียนไปเอากัญชาแห้งกับมึงแล้วกูบอกว่ากูขายยาได้ไหมกูส่งล้านสี่
เชี่ยมาก
พี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรเป็นส่งถ้าถามพี่อ่ะมันควรเป็นส่งล้านหกห้าหมื่นด้วยกันทุกคนหมดเพราะว่ามันจะทำแค่สองรอบแล้วก็จบไง
พี่หลังอ่ะพี่ไม่ต้องส่งปัญญาเลยงั้นอ่ะเอา
ยาโบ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 
เออ
เออง่ายกว่าปะ
แต่ว่าตั้งเลยพี่ว่าวันนี้ส่งเงินแดงเท่านี้พี่
ใช่ถูกแค่นั้นเอง
พี่ก็ว่าจบกว่า
มันก็ไปซื้อเงินแดงอยู่ดี
เออ
ก็เป็นตามนั้นแหละอย่างมากก็บวกเพิ่มสองแสนมันหาได้อยู่แล้วไม่ยากหรอกเงินแดงนี่ก็เรทหนึ่งแล้วด้วยมันไม่ได้ไม่ได้แพงแล้วอะ
โหดรับเลย
รอบนี้เอาไงอ่ะ
เออคุณโซเซ่คุณชาเขียวล้านหกห้าหมื่นจบเท่ากันหมดทุกคนง่ายสุดครับเพราะว่าส่วนของแก๊งก็มีอีกพันสามร้อยกว่าเม็ดได้เพิ่มขึ้นมาอีกมันไม่เยอะแหวนเอาจริงนะพี่มันไม่ได้เยอะนะเว้ยล้านหกห้าหมื่นอ่ะเพราะว่าอย่าลืมนะเว้ยนี่เวลามึงเบิกไอเศษวอตเจมอ่ะมึงใช้กันไอ้เหี้ยมึงใช้กันเป็นร้อยนะเว้ย
จอดรับเทอร์โบ จี ที ไหมครับพี่ชาย
ใช้กันเป็นร้อยจริง
คนที่ขับยาน่าต้องรับไปแดงเพิ่มหาเพิ่ม
ขายครับ ไหวพี่ชิล คนเสียงเป็นอย่างนี้แล้วพักผมว่าใจเขาไม่แข็งพอพี่
ทำไมน้องไปใส่สีม่วงเนี่ยชอบสีม่วงเหรอ
ครับชอบสีม่วงครับ
เฮ้ยทำไมเสียงแก่จังอ่ะ
เสียงเสียงแตกหนุ่ม
เขา
feel แรปเปอร์พี่ feel แรปเปอร์
อยากฟังเพลงจังเลยครับ
โอ้โหเธอ
YouTube เต็มไปหมดเลยครับ
เหมือนเอามาร้องเพลงตอนนั้น
อ้าวทำไมอ่ะโห ต้องให้ไปฟัง YouTube ซะด้วยเสียใจอ่ะ
ไอ้ไปลองร้องในสักท่อนหนึ่งไอ้ไปเสียงไง
อ่ะ
ลองลอง
ลองไงบ๊อบ
มา
บ๊อบว่าไงบ๊อบว่าไงอยู่แลนแดงแลนแดงแลนแดงว่าไง
ผมชื่อลูก้าพี่ไม่ใช่ลูเกีย
อะไรนะไอ้บ๊อบขออีกทีดิ
ทำโอเปียมพี่จะเอาเลยไหม
เออได้เอาเลยเดี๋ยวกลับไปเจอที่บ้าน
โอเคได้ครับ
เออเจอที่บ้าน
ร้องให้ฟังหน่อยแวน
ไอ้แวนพี่กลับไปเคลียร์ยากับบ๊อบก่อนเคลียร์เงินด้วย
ไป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 
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมา
นั่นดี
เอ็งอยู่แลนแดงก่อนไหมหรือไง
กะปิไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวปีมาแล้วทักหา
อ๋อเออแต่เขาเขาคุยกันอยู่แล้วเธอ
เอาเหรอ
เขาคุยกันเนี่ยเออ
เอ้าใช่เหรอเขาคุยกันปกติเหรอ
เขาคุยเนี่ยเลยเขาจับโทรศัพท์ไม่หยุดเลยนะ
ไม่เดี๋ยวตอบช้าครับทักเองมันจะไวกว่าไงเดี๋ยวเอผ่านเอลีนะเอลีมาเปิดเจอ delay ไง
อะไรกับเพื่อนเอลีปะเนี่ย
คิดครับคิด
คิดอะไรคะ
คิดว่าจะซื้อของอะไรเพิ่มดีกำลังคิดอยู่
พี่ปีก็คิดป้าพี่เอลี
กำลังคิดอยู่
เพื่อนหนูก็น่าจะคิดนะ
คิดว่าจะขายอะไรเพิ่มใช่ไหมฮะ
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
รักไอเต้านะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอ้แวนเดี๋ยวพี่อยู่แลนแดงยาวๆเลยเองไปธุระ
สี่เหลี่ยมเฉินระวังเป็นโรคไตนะ
เดี๋ยวพี่อยู่ทำอะไรเองเองไปกันปะ
เงินแดงไม่กลับไม่เก็บแล้ว
ไม่นะไม่เก็บแล้วครับวันนี้สงสัยไม่ไม่ต้องเก็บแล้วเงินดงเงินแดงวันนี้
ไม่รู้เพื่อนเอลีคิดถึงหรือว่าคิดไม่ซื่อก็ไม่รู้ค่ะ
ว้าย ว้าย
เฮ้ย
ว้ายสงสัยต้องเปลี่ยนสีรถตามคนแล้วมั้งดูแล้วอย่างงี้
เฮ้ยโอ้โหสีสีผมเหมือนกันด้วยเอาจริงอ่ะคล้ายๆกันเลย
คล้าย
มองอะไร
เฮ้ยไอ้บ้าไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวเดือย พี่เป็นห่วงไอ้น้อง
ไม่เดี๋ยวจะไปเสร็จเดี๋ยวก็มาถูกปะล่ะ
ใช่
มาพอดีแหละเออไปเก็บเงินอะไรแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวมาเอลีเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ
ได้ค่ะ
แฟนไปเดี๋ยวมาครับ
เออ
ฮะอะไรนะพี่
มึงไม่ต้องพูดไอ้เขาพูดเออ
เสื้อกับหัวเข้ากันเลยอ่ะ
โอ้โห
แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ชุดคู่เหรอสีคู่เหรอ
ยังไงอ่ะ
ใช่ป่ะไปสีคู่เหรออันเนี้ยพี่ถามก่อนดิใช่ใช่ป่ะ
ใช่หรือเปล่าพี่
ไม่ต้องทำเสียงหลบก็ได้ใช่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับพี่บัง
เออโอเคเออเชื่ออะไรเชื่อ
โอเคพี่ คนฟังหน่อยนะพี่
ชิวชิว ไอ้แม่พี่ก็ไปเคลียร์ของไปก่อนมึงจะไปมึงจะไปกับไปไหมหรือว่าไอ้เอ้ยใช่เคลียร์ของกับบ๊อบก่อน
แป๊บเดียวพี่เดี๋ยวพี่ก็มาแป๊บเดียวอ่ะ
โอเคเออ งั้นรอนี่ใช่ไหมรอนี่นะ
เอานี่เอานี่เอานี่
เออ
ไม่ใช่
หรอน้องชายว่าไงหนาว
ขอขอแลกของที่เกาะแล้วเอาเงินไปให้ครับ
เออเออไม่รีบไม่รีบมึงทำธุระให้มึงเสร็จมึงค่อยโทรมาก็ได้ไม่รีบ
โอเคครับพี่ชาย
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้เรา relax อ่ะ
ใช่
ก็ถ้าเกิดฟาร์มยาก็คือฟาร์มยาแค่นั้นนะน้องๆก็ฟาร์มยาถ้าฟาร์มยาเสร็จก็จบ
แต่พี่เฉินผมถามมาเลยพี่
เออว่าไงน้อง
คือคือตอนที่พอเดือนนี้คือเราไม่มีตีถูกไหมล่ะคือจะตีเดือนหน้าถูกไหม
ใช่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 
แล้วก็จะส่งแค่เงินแดงใช่ไหมพี่
ส่งแค่เงินแดงสองรอบกับเงินเขียว M หนึ่งแค่นั้น
อ่าก็เลยได้เลยถามว่าเราจะมีเช็คชุงเช็คชื่ออะไรไหมพี่หรือจะปล่อยให้ทุกคนเฟดฟาร์มไปเลยแล้วก็มาจ่ายทีเดียว
เออเช็คชื่อคุยว่ายังอยากเช็คสี่ทุ่มนะถ้าถามพี่อะเพราะว่ามันแค่สี่ทุ่มอะ
มันไม่มีอะไรนะพี่เพราะ
มันไม่มีคนเล่นมันก็จะเป็น
ไม่บางคนมันก็วัดใจไม่เช็คมันก็แบบว่าไม่มีคนเล่นอยู่ดีอะพี่
มันก็กลายเป็นยกอยู่ดี
ก็ไม่เป็นไรไงยกก็ยกก็ไม่มีคนเล่นก็ยกไป ก็ถูกไหมล่ะก็ไม่มีคนเล่นก็ยกให้ไง
จะเช็คใช่ไหมเช็คใช่ไหม
ใช่ก็แค่ airdrop สี่ทุ่มเองไม่ดีเหรอมึงว่าไม่ work เหรอเพราะว่าไม่ไม่คือพี่กังวลแค่ว่าถ้าสมมติว่า
ถ้าสมมติถ้าไม่มีอะไรเช็คเลยผมผมจะผมจะไปทำธุระอื่นพี่
ไม่คือพี่แค่กลัวว่าถ้าสมมติว่าอ่ะสมมตินะถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่เช็คสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแม่งไม่เข้าเมืองกันครึ่งแก๊งอ่ะมึงทำไง
เข้าใจได้
เออทำไงกันต่อ
แต่ถ้าแต่ถ้าผมเรื่องเงินส่งเงินแดงครบทุกอย่างอ่ะ
ก็จบ
แล้วก็คือเท่าเดิมป่ะพี่แล้วจุดหมายจุดหมายเดือนนี้ของพี่คือส่งเงินแดงแล้วก็แล้วก็เงินเขียนหนึ่งล้านป่ะ
ใช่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 
เพราะเดือนนี้ก็ไม่มีตีอยู่ดีป่ะพี่อันนี้
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีตีครับเดี๋ยวนี้ไม่มีตีแต่จะอาจจะไปซ้อม
ถ้าถ้าถ้าอยาก
ไม่พี่สุดท้ายว่าพี่บอกว่าเช็คชื่อสี่ทุ่มเดียวใช่ปะมันก็รอจ่อสี่ทุ่มอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
สุดท้าย
มันก็เข้ามาแค่จังหวะนั้นอยู่ดีพี่
มันจะเข้ามาแค่ตอนนั้นมันก็ไปอยู่ดีมันไม่มีอยู่แล้ว
คืออย่างที่บอกอะว่าว่ามันไม่เช็คอะไอเรื่องเช็คไม่เช็คอะมันไม่เช็คได้แต่แค่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเราฟาร์มเงินแดงสองรอบอยู่แล้วไงมันมันมันหนักอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าแค่กลัวว่าถ้าไม่เช็คแล้วน้องไม่เข้าเมืองกันเฉยๆแบบว่าส่วนรวมไม่เข้าเมืองกันแบบว่าแบบว่าไม่เข้าเกินครึ่งแก๊งอะไรเงี้ยเดี๋ยวถึงเวลามันก็มีปัญหาแบบเดิมอีก แบบคุยกันว่าเข้ามาไม่เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่ายังไง
ผมว่าเราเราเราวางจุดประสงค์ของเดือนนี้ไว้ง่ายกว่าไหมพี่
วางไว้หมดแล้วไงก็วางให้หมดแล้วไง
ก็ก็ก็ใช่ไงพี่มันมันเลยมันเลยไม่มันไม่มีเหตุผลที่แบบว่านั่นเขาเรียกว่าอะไรคือจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้อย่างเงี้ยมันแบบว่าถ้าสมมติคนที่มันพร้อมอะพี่เข้าใจวันนี้ไหมมันก็ไม่รู้จะเข้ามาแบบเอ้ยเราเล่น airdrop อย่างเดียวเหรออะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าให้มองในแบบวัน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 พฤหัสถึงวันอาทิตย์
เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอใส่ใจอีกทีมีเวลาอยู่แล้วยังไม่ไม่ได้เร่งอะไรเออเดี๋ยวขอตัดใจอีกที
airdrop บ้านเข้ามาเอี่ยวไงว่า
ก็เอาเป็นว่าแอร์ airdrop บ้านต้องมาใช่เพราะว่า airdrop บ้านเราตีอ่ะมันตีตลอดด้วย airdrop บ้านเอาเป็นว่า
ไปเลยถ้าจะไม่เช็คชื่อ airdrop บ้าน peak time ก็ต้องเข้าทุกคนอ่ะก็ต้องเข้ามาเช็คอ่ะ
ใช่ใช่
เออเอาเป็นว่าเช็คชื่อแค่ airdrop บ้านจบ
peak time
อันนี้แบบว่าให้ง่ายสุดแล้ว
เออ
airdrop บ้าน peak time แค่นั้นพอ
airdrop airdrop บ้านก็มีพฤหัสถึง
อาทิตย์แค่วันอาทิตย์
อาทิตย์
ใช่แค่นั้นเองก็แค่สี่วันเองก็แค่ขอแค่ airdrop บ้านเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เหมือนได้ซ้อมอะสนามพี่นะแบบว่านิดนึงก็ยังดีอะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็นัดวันซ้อมมาแบบว่าง่ายๆตรงๆง่ายกว่าพี่ผมว่า อันนี้ส่งเงินได้ก่อนดีกว่าผมขายยาจุดร้อยห้าสิบเมตรเสร็จละ
เอามามาแป๊บนึงนะ ดักแชทให้พี่ไอจอดักแชทให้กูหน่อยได้ป่ะบอกว่าใครส่งเงินแดงมาบ้านหน่อย ขอเคลียร์เออเอามาต้องตัวนี้ก่อนมาก่อนเลยก็ได้มา
กระปู
เก้าสองเก้าเอ้ยสรุปพี่ให้ส่งหนึ่งล้านเอ่อหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นทุกคนนะไม่รวมถึงคนขายยาด้วยนะเพราะว่ามันมันไม่งั้นมันมันไม่ได้ว่ะมันมันไม่ครบแน่
มันแม่มันก็ดูแบบว่าเอ้ยบางคนก็แบบ ใช่ไหมล่ะพี่
ใช่ครับ พี่เฉินกระเป๋าเก้าสองเก้าครับ
ทำให้มันเป็น
ตัวนี้ส่งแล้ว ใช่ใช่ให้มันเท่ากันหมดเลยครับเพราะว่ามันมันของมันใช้เยอะอะมันไม่พอแน่เพราะว่าที่ต้องซ่อมทั้งสองอย่างเลยแป๊บนึงแป๊บนึงขอจดก่อนเลส
ผมก็ไม่ไม่รู้ผมจะจ่าย
เรียบร้อยเลยพี่จดแล้ว
ยังไงเหมือนกัน
เก้าสองเก้าตีฟ
ช่วงนี้แค่เห็นข้าวบอลก็จะเป็นลมเลยเหี้ย
ตีฟเคลียร์ เอ้ยค่าค่าบอลต้องรอก่อนนะของกูอะของของส่วนแก๊งอะ
ไม่
เก้าสองเก้า
จันทร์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 
ไม่แล้วเงินเขียวจ่ายเงินเขียวจ่าย
เก้าสองเก้า เงินเขียวรอก่อนเงินเขียวรอก่อนเงินเขียวรอ เอ่อจอน เงินเขียวรอรอสิ้นเดือนอีกรอบนึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงเอาจอไปเทียรอบดีกว่า จอนเคลียร์โอเคอะบ๊อบจะส่งไหมเงินแดง
ยังครับยังครับพี่ผมต้องไปซื้อเพิ่มก่อนครับ
อ่าโอเคโอเค
ผมมีแต่ยาไง
อ่าเก้าสองเก้ากินมา
พี่ปัดเก้าสองเก้าใช่ไหม
ใช่เก้าสองเก้าครับ พี่ต้องเคลียร์น้ำหนักตัวทั้งตัวเลยใช่ปะ
เมื่อวานถ้ามันเข้านะ
พี่เอาแค่ห้าสิบกดทีละห้าสิบพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เคลียร์ให้เลยว่าเดี๋ยวพี่ต้องยืนค้ำยาอีก มันไม่เสร็จสักที
เพราะว่าผมได้ทีละห้าสิบอยู่แล้วไงพี่
อ๋อโอเคครับโอเคอ่าโอเคโอเค
ครับ
ได้ทีละห้าสิบหก
เอามากสุดของเองอะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอะคิดไปได้เลยพี่นะเมื่อกี้มันยังได้อีกยี่สิบโล
เชิญสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
เหนื่อยวะ
อันนี้คือครบพันสามร้อยเมตรถูกไหมไอ้บ๊อบพี่ไม่พี่ไม่นับเลยนะอันนี้พี่ไม่นับเลยนะ
หนึ่งพันใช่ครับหนึ่งพันยี่สิบหนึ่งพันสี่สิบสองกับสามร้อยแปดสิบแปด
อ่าโอเคโอเคโอเคถูกต้อง แต่หมายถึงว่าที่บ๊อบกี้มาพี่ไม่ต้องนับเลยนะบ๊อบนับให้พี่แล้วนะ
ไม่ต้องนับเลยไม่ต้องนับเลยครับ
โอเคครับโอเค ต้องยืนค้าไปอีกเหี้ย
พี่ก็เรียกมารวมแล้วแจกคนละสามสิบ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเรียกมารวมแล้วเราจะให้ช่วยครับยามันจะได้เสร็จทีเดียวเพราะเดี๋ยวต้องขายอีกมันพันสามร้อยกว่าเม็ดเลยนะเว้ย
มึงอยากเห็น
ไม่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 พันสามด้วยพันสี่สี่พันสี่กับพันห้า
ปรากฏการณ์ที่ให้ทุกคนเข้ามาคาบยาไหมล่ะเดี๋ยวกูจัด
เออ
จัดให้
ให้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเพราะว่ามันต้องคราบเรียกตามกลับมาให้หมดเลย
เก้าแปดหก
พี่กิฟต์มาให้ผมก่อนเลย
แป๊บนึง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 มันยังยามันยังไม่เสร็จแป๊บนึง
โอเค มืดไว้เฮีย
เอาไอ้รวมบ้านมียืนครับยาทุกนาย ได้ทุกนายทุกนาย
แล้วก็เหลือกระท่อม
ได้เลยกระท่อม ดูวันนี้จะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะครับยาล้วนอันนี้บอกก่อนเลย วันนี้ต้องเคลียร์ยาแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนานเกินเคลียร์ไม่หมด เดี๋ยวยุ่ง
ถ้าสองวันเนี่ยไอ้สองสามวันที่เหลือนี้ถ้าบอลแบบว่าถ้าโดนยับยับนี่มีห้าสิบล้าน
ครับ พูดได้คำเดียวครับ
เนี่ยครับพี่
เชี่ยมันโหดไปป่าวะ
ทำไมกระท่อมมาถึงน้อยกว่าโอบไอมอร์ฟีนไว้สัตว์
ก็พี่บอกท่านี้คนไหมสามร้อยแปดสิบแปดอัน
แป๊บนึงนะเชี่ยเหมือนไม่พอว่ะ ว่าตอนนี้มอร์ฟีนมีพันสองกระท่อมมีเก้าร้อยเอง
งั้นก็ต้องเพิ่มใช่ไหมแสดงว่า
เพิ่มเพิ่มไม่หน่อยเพิ่มไม่หน่อยน่าจะน่าจะคำนวณผิดเพราะว่ามันคำนวณหลายอย่างด้วยไงแป๊บนึงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลบให้เก้าหนึ่งหกไข่สามร้อยเอารับรับกระท่อมให้พี่หน่อยอีกสามร้อย
สามร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่แค่สามร้อยแค่สามร้อย เอ้ยอย่าเพิ่งนะแต่กระท่อมนี่พี่มีในมีในตู้สี่ร้อยไม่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 ยากดีกว่ารับมาใหม่เลยรับมาใหม่ดีกว่ารับมาใหม่ดีกว่าสามร้อยสามร้อยจะได้ลงตัวไปเลย
เฮ้ยใครมีกระท่อมขายไหมในแก๊งเราว่าแก๊งเราใครมีกระท่อมขายไหม
น่าจะเอาไปทำยากันหมดแล้ว
ขอกระท่อมโพแล้วสามร้อยขอซื้อต่อ
ว่า
แล้วมีแบบเป็นใบบ้าค่ะเอาไปโพมีไหม
โพสไปแล้วเดี๋ยวมีคนทักมามีอยู่แล้ว
เบอร์กูได้เหมือนกัน
แล้วก็ใครว่างมามาช่วยครับยาเลยเอาคนละทีพอไม่ไม่เยอะไม่เยอะแค่คนละทีครับ
เก้าแปดหกพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่หยิบของก่อน
แต่ผมได้แค่
กี่กิโลครับพี่
เอ่อมันทั้งหมดสี่แป๊บนึงนะเอายี่สิบทีละยี่สิบขวดก็ได้ทีละยี่สิบขวดครับกระเป๋า
เก้า
ยี่สิบขวดไม่พอกันนะ
ถ้าเคลียร์ของตัวต้องพอดิใช่ปะ
ไม่พอครับพี่ไม่พอถ้าสามสิบโลนิดๆไม่พอ ถ้า เอ บี เต็มที่ได้แค่สิบสิบนิดๆ
ไม่ไม่อันนี้ให้ครับพี่ก่อนไงพี่
กดจีหน่อยใครถึงบ้านแล้วกดจีหน่อย
คนละยี่สิบขวดใช่ไหมพี่สรุปแล้ว
ใช่ใช่คนละยี่สิบขวดเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ไม่ครบไม่ไม่ตกแล้วไม่ไม่คนละยี่สิบดิคนละสามสิบสามคนละสามนี่เป็นคนละสามสิบขวดอะจบ
อ่า
สวัสดีครับ
พี่ให้ผมไหม
เอ่อ
แถวเลยเว้ยต่อแถวเลยต่อ
เอาโทนี้ก่อนจะว่าที่ทีละคนไปเลยนะให้มันรอบนึง
ครับ
ตกแล้วคนละสามสิบขวดนะครับที่ต้องช่วยครับคนละสามสิบแป๊บเดียว
แป้มีกระท่อม
ครับผม
สองร้อยไหม
มีอะไรนะพี่
กระท่อมแบบโพแล้วสักสองร้อย
แบบโพแล้วแต่ผมต้องเช็คตู้
เก้าแปดหกป่ะโทนี่
เช็คตู้แป๊บ
ใช่พี่เก้าแปดหก
เมื่อกี้ให้ไปละยี่สิบอันนี้อีกสิบนะ
อ่าอ่า
พี่จอนส่งเงินแดงหน่อยครับ
อ่ะอันนี้ของโทนี่ครบแล้วต่อไป
เก้าสองสี่พี่
ผมค้าไปหมดแล้วว่ะพี่
เออไม่เป็นไร
พี่ลืมให้เงินแดงน้องๆนะเผื่อคนอื่นไม่มี
เงินแดงเหรอเชียร์ละงั้นเดี๋ยวต้องกิฟเงินแดงด้วยดิทางนั้นนะ
ตังผมนะพี่ที่
โอเคครับน้องเลิฟ
มันขวดละร้อยสามสิบขวดก็สามพัน
ใช่เพราะอื่นไม่มีผมมี
งั้นโทนี่เอาไปไม่ต้องไม่ต้องนี่เอาไปมันมัน
พี่เฉิน
มันส่งของแก๊งมันส่งของแก๊ง
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ไอ้โทนี่เอาไป
เก้าแปดหก
มันส่งของแก๊งกินไม่ได้วะนึง
พี่ต้องปิดปิดหน้าตู้ก่อน
พี่จอนพี่
ต่อไปเอ่อได้ทีละคนละกี่ขวดทีละสิบห้าไหมถ้างั้นทีละสิบห้าไหม
ต้องเอา
เก้าสองสี่ไม่พี่ก็กรีฟให้ครบเลยแล้วก็ให้เก็บใส่ตู้แล้วค่อยวิ่งครับเองไง
ใช่ใช่
ไม่ต้องครับ
เก้าสองสี่พี่
โค้ชคีเมื่อวาน
คนสามสิบขวดนะครับช่วยครับหน่อยเสร็จแล้วไปได้เลยเสร็จแล้วไปทำหน้าที่ตัวเองได้เลยเสร็จแล้วไปทำหน้าที่ตัวเองได้เลยนะแล้วก็อีกสิบห้าทิปรอบนึง
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไอ้เหี้ยบอกเช็คชื่อมาเยอะดีไหม ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ